ดอกไม้ได้แล้วใช่ไหมดอกไม้
ดอกไม้กับน้ำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเดี่ยวเมืองชลนะครับ วันนี้ ก็ถือว่าเป็น EP พิเศษนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษไม่ได้อยู่ที่ชลบุรีนะครับ แต่วันนี้ผมพาทุกคนมาที่
กำลังนั่ง
จังหวัด มหาสารคามครับ
แถวงามเด้อญาติโยมนั่งตาม
ซึ่งที่นี่เนี่ย ก็ อยู่ที่
ไอ้
บ้านกูน้อยนะครับ
ที่เพิ่นปูไว้
อำเภอยางศรีสุราษฎร์
นั่งเป็นแถวเวลาเพิ่นธรรมชาติ
จังหวัด มหาสารคามนะครับซึ่งที่นี่ก็มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ
เพิ่นก็ดี
ก็คือเป็นบ้านเกิดของพ่อผมเองนะวันนี้
นั่งเป็นแถวงามพาหลวงพ่อ
ถือว่าเป็นบุญใหญ่เป็นบุญสงกูครับ
คือ
พ่อก็เลยถือโอกาสพามาทำบุญที่นี่ครับ
อายก
ก็
ท้องให้
เมื่อสักครู่นี้ที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็คือ
อายุท้องก่อน
เป็นการทำบุญตักบาตรในวันพระนะครับ
ที่
ครับเชิญครับ
เรียบร้อยก่อน
เมื่อกี้สักครู่นี้ที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็คือการทำบุญตักบาตร
แม่มาแล้วจะไป
นะเนื่องใน
ว่า
วันธรรมสวนะก็คือวันพระนะครับ แต่ว่ากิจกรรมเนี่ยยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้
แม่ มาแล้ว ที่สร้าง
นะยังมี
แล้ว
งานบุญใหญ่นะครับ
ต้องห้ามทายสวยบ่ท่าน
ที่อยากจะพาทุกคนไปชม นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศข้างในงานครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ไปใส่น้ำ
ก็เชิญเลยครับ
เอาปีจะไปติดมันใกล้ๆพระก็จะได้อย่ามาตั้งที่ นั่งที่ละ ก็จะได้ทำได้เร็วขึ้นสิบ่สวย หนึ่งคณะหลวงพ่อประกอบพิธี ห้ามถ่ายรูป ครับ ตามหลักเพิ่นก็ให้เจ้าอาวาสเป็นผู้ประกอบพิธี ทำพิธีขอขมา
มาประรำพิธีทาง ปู่ เพราะว่ารับทราบ ตรง ทุกคนออกมา ที่ว่าบั้งไฟ เสียง ต่างๆเสียงทายการฟังปู ที่ครับโอเคเด้อ
ราชการ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้มาร่วมพิธีจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ ก็จะได้ เตรียมรถช้างส่งเข้าประกวดนะครับมาถึงแล้ว
นะครับตอนนี้เราก็ ได้เข้าไปกราบไหว้นะครับหลวงปู่ศรีหลวงปู่สาเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวเราอาจจะต้องเข้าไปในเมืองนะครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ
คุณครู ตอนนี้เป็นคนเกษียณแล้วก็ยัง ออกมาสร้างประโยชน์สร้างคุณค่าให้แก่ชุมชน
เดี๋ยวผมจะพาเดินชมบรรยากาศภายในวัดนะครับ แบบ real time นะครับตามมาเลยครับ
ตอนนี้ รถ
ก็
ที่จะ
บรรยากาศค่อนข้างสวยนะครับ
อัญเชิญ หลวงพ่อศรีหลวงพ่อสา
การตกแต่งสถานที่สวยมากเลย
ขึ้นไป
นะ
แห่รอบหมู่บ้านตอนนี้มาจอดรอที่หน้าวิหารชัยสุข
ตอนนี้ พ่อนะครับเดินไปก่อนแล้วนะครับ ส่วนน้องๆ
ใคร
คนอื่นๆเนี่ยก็เขาน่าจะเดินชมบรรยากาศในงานอยู่
ที่แข็งแรง ก็อยากจะแข็งแรงอยากสุขภาพดี
นะครับ อันนี้บ่อน้ำนี้เนี่ยแต่ก่อนนะครับ
มา
มีคนมาเยอะมากเลยครับเขาบอกว่ามีพญานาคอยู่ในนั้นนะครับ
ช่วยกัน ยก หลวงพ่อศรีขึ้นบนรถแห่บนแท่น
มีครั้งหนึ่งที่ แบบเป็นข่าวอึกทึกครึกโครมเลยว่ามีพญานาคนะครับ
เอาไว้สำหรับที่จะ
มา
แห่หลวงพ่อไปรอบหมู่บ้าน
ว่ายน้ำอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้นะครับ
ให้พี่น้องชาวบ้านได้
ก็ไม่รู้ว่าสีของน้ำนี่เป็นอะไรยังไงนะครับ
ส่งน้ำ แล้วก็ เป็นการที่อัญเชิญหลวงพ่อไป
เดี๋ยวไปเดินดูบรรยากาศดีครับ ตอนนี้
แผ่บารมีภายในหมู่บ้าน
รู้สึกว่าน้องๆจะไปถึงนู่นแล้วครับ
ขับไล่
ไปถึงก่อนแล้ว
สิ่งที่เป็นอัปมงคลขับไล่เสนียดจันไรภูตผีปีศาจ ที่ชั่วร้ายให้ออกไปจากหมู่บ้าน
เป็นการ ถักทอที่สวยงามนะครับ มีความ
หมู่ 1 หมู่ 9
เป็น ธรรมชาติแบบบ้านๆนะครับผม
ให้นำสิ่งที่เป็นมงคลสิ่งที่ดีๆ
เป็นความสวยงามอีกแบบนะครับ
เข้ามาภายในหมู่บ้าน สิ่งที่จะเป็นมงคล ที่จะดีๆเข้ามาก็เช่นเดียวกับ
ตามมาเลยครับตามมาเลย
พี่น้องญาติโยมชาวบ้าน
ตอนนี้กำลังพาทุกคนชมบรรยากาศนะครับ อยู่ที่
รักษาศีล มีศีลมีธรรม
วัดชัยมงคลนะครับ
รักษาศีล
บ้านกู่น้อย นะอำเภอยางศรีสุราษฎร์
รักษาศีลก็มีความสุข
จังหวัดมหาสารคามครับ
รักษาศีลก็คือรักษาธรรมรักษาธรรมคือผู้ปฏิบัติธรรม
อันนี้ถือว่าเป็นบ้านเกิดของคุณพ่อนะครับ
ผู้ปฏิบัติธรรมคือผู้ที่
ก็ งานประจำปีพูดง่ายๆนะครับ
รักษาธรรม
ก็คือปีหนึ่ง
ผู้ปฏิบัติธรรม
จะจัดอยู่ครั้งหนึ่งนะครับพิธีบวงสรวง
ธรรมก็ย่อมรักษาคุ้มครองผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
นะคล้ายๆกับวันไหลช่วงสงกรานต์นี่แหละนะครับ
นั่นแหละคือสิ่งที่เป็นมงคลเป็นสิริมงคล
เดี๋ยวมาดูกันอีกครับมีอีกสถานที่หนึ่งที่
วันนี้
ผมไม่เคยเจอมาก่อน
หลวงพ่อศรี
นะหลังจากที่ผมเคยมานะครับเมื่อตอนยังเด็กตอนนี้ก็
ได้เข้าไป
รู้สึกว่าจะมีโบสถ์นะครับโบสถ์สีขาวตรงนี้ครับเกิดขึ้น
แผ่บารมีภายในหมู่บ้าน ปีหนึ่งก็จะมีครั้ง
เดี๋ยวมาดูโบสถ์กันครับ
ที่หลวงพ่อศรีได้เข้าไปโปรด พี่น้องญาติโยมชาวบ้าน
ตรงนี้นี่ แต่ก่อนผมเคยมาวิ่งเล่นนะครับแถวนี้ก็คือ
เพราะฉะนั้น หลวงพ่อศรีนั่งบ้านใคร
มันจะเป็นลานกว้างนะครับ เป็นลานกว้างมีต้นไม้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
ก็ นั่งลงคุกเข่ากราบแล้วก็ส่งน้ำหลวง
ก็ มาวิ่งเล่นนะสมัยก่อนนะครับเดี๋ยวนี้เขาบูรณะซ่อมแซมแล้วก็สร้างกลายเป็นโบสถ์ขนาดใหญ่นะครับผม เป็นโบสถ์สีขาวสวยงามเลยนะ โอ้แต่ว่าวันนี้เขายังไม่ได้แบบเปิดบริการให้เราเข้าไปนะครับก็ ให้เราได้เห็นนะครับว่า เป็นโบสถ์แบบสีขาว นะครับไม่รู้ว่าจะมีการต่อเติมอะไรไหมนะครับแต่ว่า ดูโดยทั่วไปก็ถือว่าสวยงามแล้วนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยว เราจะเดินทางเข้าไปอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับไปดูบรรยากาศ ในตัวอำเภอ นะครับที่อยู่ใกล้เคียงนะว่าเป็นยังไงมีความเจริญอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันนะครับ ก็สำหรับการอยู่ในส่วนของวัดชัยมงคลนะครับก็จะขอ พักไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ
นะครับตรวจวัดสายตาด้วยระบบ
ดูรถด้วยนะครับดูรถด้วย
การสวมแว่นตาอาการยานแว่นนะครับ
ไปข้ามเลยครับข้ามเลย
บริการตรวจวัดสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ให้กับท่านนะครับ อยู่ณที่ทำการไปรษณีย์นะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มี
อันนี้คือที่ว่าการอำเภอครับ ของอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
ต้องการที่จะมีแว่นตาไว้สวมใส่ในราคาที่สุดจะประหยัดนะครับกรอบแว่นตาพร้อมเลนส์ที่มีคุณภาพนะครับเพียง300 บาทเท่านั้นนะครับ ตรวจวัดสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ฟรีนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปกิน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันนะครับได้ยินว่าเจ้านี้อร่อย โอ้วันนี้ร้านขายเมล็ดพันธุ์เพียบเลย เมื่อกี้เข้ามาทางนี้ โอเคครับถึงแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่เราจะมาทานกันวันนี้นะครับ ฮะ เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้
อยากกินอะไร อยากกินข้าวมันไก่หรือกินก๋วยเตี๋ยว
กับข้าวก็มีนะเนี่ย
ที่นู่น
ยังไม่กินเลือด
จูเนียร์กินหมดไหมกินไม่หมดเดี๋ยวแบ่งให้พี่เจมส์
เอาเลือดไหมพี่ยังก็ได้
เพราะท่านในสั่งใส่ถุงนั่น
มันมาเอาใจอันเอาอันเส้นหนังพญาดวงมา
โอ้โหมันมีหลายเมนูเลยเขา กินหมด
ตอนนี้เราเสร็จธุระ จากที่บ้านแล้วนะครับเราก็ ขากลับเราจะมีการแวะสถานที่สำคัญนะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับ บ้านของพ่อนะครับที่นี้ก็คือพระธาตุนาดูนนะครับเดี๋ยว จะพาทุกคนนะครับไปชมบรรยากาศของพระธาตุนาดูนนะว่าเป็นยังไงนะครับ ที่นี่ค่อนข้างได้รับความนิยมเลยนะครับดูจากประตูทางเข้าที่แบบอลังการงานสร้างมาก นะครับ เดี๋ยว จะพาทุกคนไปนะครับตอนนี้พ่อกับน้องๆไปแล้วเดี๋ยวตามผมมาเลย ก็ เนี่ยครับเดี๋ยวเรามาทางนี้ มาดูประตูทางเข้าครับผม ตอนนี้คือรถวิ่งเยอะมากเลยนะครับรถวิ่งค่อนข้างเยอะเลย เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยครับ save ตากล้องของเรา พระบรมธาตุนาดูนว่างั้นเขาเรียกกันอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็น กำแพงเป็นสวนที่เขาได้จัดไว้นะครับเป็นวงเวียนทางเข้าครับผม เราเห็นว่ามีรถวิ่งเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวตามมาครับเดี๋ยวตามมาตอนนี้ พ่อกับ หลานๆกับน้องไปแล้ว ที่ทุกคนเห็นข้างบนคือพระธาตุนาดูนครับ เดี๋ยวเราเข้าไปนะครับ ตอนนี้คือจะพาทุกคนเที่ยวแบบ real time เลยนะแบบว่า เดินจนกว่าจะเข้าไปถึงข้างในเลยผมก็จะพูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วจะมีรถวิ่งผ่านด้วยสำหรับใครที่มาเที่ยวที่นี่นะครับก็จะมีร้านค้าร้านขายด้วยนะครับเป็น โอท็อป ของคนที่นี่ครับ เป็นโอท็อป ก็สำหรับหมู่บ้านของพ่อผมนะครับ บ้านกู่น้อยนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านนะครับที่สามารถเชื่อมมาที่นี่ได้แบบใกล้เลยนะ เมื่อกี้พ่อพามาทางลัดด้วยนะครับ ก็มาถึงที่นี่แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ บางคนที่ไม่รู้ก็จะเข้าข้างหน้าซึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับผม บรรยากาศ นะครับต้นไม้ร่มรื่นดี นะมีการประดับประดาด้วย พันธุ์พฤกษาพันธุ์พืชดอกไม้หลายชนิดเลยนะครับ ดูเหมือนว่าจะจัดเป็นสวนรุกขชาติได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นต้นนี้ครับ ต้น silver oak นะต้นนี้ silver oak นะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปต่อนะครับเดินไปต่อ ตอนนี้คือ คนที่เขาไปก่อนเดินนำหน้าแล้วเราเดินตามหลังนะครับเดินตามหลัง เอาละครับตอนเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยเราจะเจอ เป็นระฆังเป็นฆ้องครับผมเป็นฆ้องขออภัยครับ น่าจะให้เราได้ตีฆ้องตีไปเรื่อยๆมั้งครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ บริเวณด้านหน้าของพระธาตุนาดูนกันครับ อันนี้เป็น ป้ายแนะนำสถานที่ครับว่า พระธาตุนาดูนนั้น แต่ละส่วนแต่ละโซนแต่ละจุดนั้น คือสถานที่อะไรบ้างครับ ถ้าใครหลงทางใครไม่รู้ว่าต้องไปตรงไหนดีนะครับก็จะมีป้ายบอกตรงนี้นะครับ โอ้ตรงสวนนี้สวยมากเลยน่าจะเป็นที่ถ่ายรูป นะเป็นที่ถ่ายรูป แล้วตอนนี้เรา มาอยู่ที่ โซนด้านหน้าของพระธาตุนาดูนแล้วครับ ใหญ่มากนะครับยิ่งใหญ่อลังการมาก ถ้าถามว่าผมเคยมากี่ครั้งแล้วสำหรับที่นี่นะครับก็คือ เคยมาครั้งเดียวนะครับนี่เป็นครั้งที่สองที่ได้มาครับก็ เป็นพระธาตุที่ยังคง สวยสดงดงาม แล้วก็มีความยิ่งใหญ่และดู อลังการและมีความขลังมากเลย นะเห็นกี่ครั้งก็รู้สึกว่า เป็น สถาปัตยกรรมที่สวยสดงดงามมีความประณีตมากๆเลยครับ